น้อมกราบนมัสการพระครูสมณพุทธิรัตน์ นมัสการหมู่สงฆ์ทุกรูป เจริญธรรม กับ ชาวบวรสารีอโศกทุกๆคน วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์เนาะ ถ้าที่อื่นก็จะหยุดนะ <laughs> ก็จะเป็นวันหยุด แต่สารีอโศกก็ยัง ในความหยุดเราก็ เหมือนกับไม่หยุดเนาะ บางคน <laughs> ถึงเวลา เราก็ หยุดได้ ก็คงไม่มีเวลาอะไรที่เราจะ ทำให้มัน เป็นเวลาที่ ได้ทั้งหมดเลยนะ ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ปฏิบัติไปด้วย แต่ถ้าคนมีเวลาเนี่ยจะเห็นถึงความรู้สึกว่า เอ๊ะอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะนำธรรมะเข้าไป นะเข้าไป ในการที่จะ ตรวจสอบใจของเรา ซึ่งเรา สิ่งที่ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ มันเหมือนกับเอาแผ่นป้ายหรือว่าเอา ตัวหนังสืออักษรอะไรต่างๆเนี่ย ก็ยังนึกถึงว่าเวลาทำไมเขา ต้องมี ห้อยพระกัน เมื่อก่อนไปเจอเด็กคนหนึ่งเขาห้อยพระ เขาพระไปที่ห้อยคอ แล้วเขาก็บอกว่าคนที่ห้อยพระเนี่ย ห้ามไปเดินรอด ใต้ถุน ใครที่คล้องคอด้วยพระ พุทธรูปหรือว่า ยิ่งเป็นครูบาอาจารย์แล้วเนี่ย ใครที่ได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้วคล้องคอแล้วเนี่ยอย่าไป ลอดใต้สิ่งที่มัน เหมือนกับจะไปเอาตัวเองเนี่ย ไปมุดไปรอด อย่าเอาสิ่งที่ต่ำไปอยู่เหนือสิ่งที่สูง อย่าเอาสิ่งของที่ต่ำไปอยู่เหนือสิ่งของที่สูง ก็เปรียบเหมือนกับ มันก็บอกว่าเอ๊ะทำไม ท่านก็ไม่ได้ถือแล้วท่านก็ไม่มีตัวตนแล้ว แล้วเราไปรอดในสิ่งที่ คนอื่นเขาก็ เอาถ้าไม่มีทางแล้วเราจะข้ามหลังคาไปหรือเปล่า จะให้ปีนหลังคาไปมันจะสะดวกไหม สมมุติว่ามันมีบ้านแล้วมันไม่มีทางเลยตรงนั้นก็มี แออัดยัดเยียดไปหมดเลย นะแต่ถึงเวลาแล้ว โอ้ถ้า เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราบอกว่า จะไป หรือว่าเห็นใครที่เขา <laughs> กำลังหวาดหน้าสิ่วหน้าขวานหรือว่ามีอะไรที่มันอยู่เผชิญตรงนั้นนะ แล้วกำลังที่จะ เห็นเลยว่าถ้าเรา ไม่เข้าไปเนี่ยโอ้โหหมามันจะ ขย่ำกับไอ้ตัว ใครหรือว่าเด็กน้อยที่ไหนที่ ตัวเขาก็ยังไม่รู้เดียงสาอะไรเงี้ยแล้วก็ มันมีเสือหรือว่า <coughs> มีสัตว์ร้ายอะไรที่จะเข้าไปขย่ำ ก็ยังกำลังจะไปทำร้ายเนี่ย และเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ห้อยอยู่ใน คอของเรา และเราจะผ่านไปบอกโอ้ยไม่ได้หรอก เข้าไปเนี่ยมันผ่านไปทาง เดี๋ยวมันจะมุดมันจะผิดนะมันจะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เสียอะไรนะ เสียศักดิ์ศรีหรือเปล่า จะเสียศักดิ์ศรีจริงหรือเปล่า เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมุดไปรอด และที่เห็นเรื่องที่ ถ้ารอดไปแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โหบอกว่า ทำไมจะมาทำแล้วก็มาเตือนหรือเปล่า <laughs> กระโดดออกมาเลยนะออกมาเตือนเลยนะว่า เนี่ยทำได้ยังไงไม่รู้ว่าฉันเป็นใครแล้วเนี่ย ฉันเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่จะดูแลแกนะ จะคุ้มครองแกเนี่ย แต่ทำไมแกไม่คุ้ม แม่จะบอกว่าคุ้มครองฉัน เราจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมไม่คุ้มครองตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องคุ้มครองตัวเองให้ได้ก่อน นะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเองไม่ได้แล้วจะไปคุ้มครองใครได้ งั้นตรงนี้ก็คิดว่าเรา ช่วงนี้แม้จะ เราแต่ละคนแต่ละคนก็เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่เนาะ นะคุ้มครองที่เราไม่ได้แขวนนะไม่มีใส่สร้อยไม่มี พระนะ แล้วพ่อครูก็บอกว่าไม่สมควรเลยนะที่จะไปทำ รูปเหมือนหรือว่าไปหล่อเป็นรูป พ่อครูแล้วมาห้อยคอ เพื่อที่จะไว้นะดูแลลูกๆวันก่อนก็มีลูกคนหนึ่งที่ เขาไม่ใช่ไม่รู้ลูกจริงหรือเปล่านะแต่ก็เป็นลูกใหม่อ่ะ <laughs> เขาเพิ่งได้รู้สึกว่า เขามีพ่อ สองเลยนะสองท่านพ่อที่หนึ่งก็คือแต่ทำไมพ่อที่หนึ่งเขาเวลาเขาจะประสบเพศภัยหรือว่าจะประสบอุทกภัย ประสบเหตุเพศภัยอะไรพวกเนี้ย แต่เขาลืมไปนึกถึงพ่อที่หนึ่งเลยว่า พ่อที่หนึ่งช่วยด้วย พ่อคนหนึ่งอ่ะพ่อที่ให้ชีวิตฉันมาช่วยฉันด้วย ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงพ่อคนที่ให้กำเนิดมาเลย แต่ทำไม ถึงเวลาที่เขาเจอประสบการณ์อะไรนะ เขาบอกว่ามันมี เหตุการณ์อะไรที่รถมันมา <laughs> ไปชนตอ <laughs> แต่พ่อครูก็บอกว่า อ้าวไป ตอนนั้นหนูก็ไม่เห็นนะแล้วไปชนตอ แล้วก็พ่อท่านก็เลยอีมุกออกมาว่า ไม่เห็น ตอแล้วไปชนได้อย่างไร ไม่เจอตอแล้วไปชนได้อย่างไร ท่านเหมือนมีมุกสอนบอกว่าเอ้า ถ้าไม่เห็นแล้วมันไปชนถูกได้ยังไงอ่ะ นะแสดงว่าในการที่เรา เนี่ยคำอะไรที่ มันน่าจะเห็นนะก็อยู่ตรงหน้าแล้ว มันก็อยู่ตรงหน้าแล้วแต่ทำไมไม่เห็น อ๋อมันเป็นตอที่ อาจจะมืดก็ได้อาจจะมืดไป แต่ ก็เป็นความรู้สึกว่า ในใจที่เขาเจอประสบเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะ ชนแล้วมันก็คงจะ ลงไปเลยนะ ทั้งรถทั้งคนที่ลงไป แองแมงอะไรเงี้ยลงไป อยู่นะไม่รู้ว่าถ้าดีไม่ดี นี่ยังดีนะโชคดียังชนแค่ตอนะ ตอนี้ก็ยังนิ่งๆอยู่นะ ถ้าไปเจอ อะไรที่มันมาหรือว่าเจอท้ายรถ10 ล้อเหมือนใครเนาะ ไปเจอท้ายรถ10 ล้อแล้วก็ โอ้โหหน้าฉีกเลยแขน แตกเลยกระดูกแตกเลยฟันนี่ร่วงไปหมดเลย นี่มีใครนะเนี่ย จำได้ว่ามีใครนะไป จ๊ะเอ๋กับไอ้ท้ายรถ10 ล้อ อ๋อเขารู้นะ <laughs> ก็ไม่มีใครแล้วกันเนี่ยคน ก็คนนี่แหละคนที่เราเคยมาแล้วทำไมไม่มีสิ่งอะไรที่ไปคุ้มครองก็เลยเนี่ย ก็มาปฏิบัติธรรมแล้วตั้งใจจะมาอยู่พรรษาแล้วยังตั้งใจจะมาศึกษาเรียนรู้แล้ว แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเห็นไหมว่า พอไปสบพบเจอแล้ว อะไรที่จะคุ้มครอง ถ้าเราเจอแล้วมันมีอะไรที่จะคุ้มครอง ไม่ได้ไปคุ้มครองว่า พอจะเจอปุ๊บมุดลอดไปเลย เอารถไอ้ปิกอัพแบบมุดลอดใต้ <laughs> ทำให้มันโมโหปาฏิหาริย์ขนาดนั้นไหวหรือเปล่า บอกตอนนั้นไม่ได้ ต้องเขาเรียกว่าเผชิญความจริงเลย นะทั้งจูนทั้งเอกนะ และจูนกับเอกเขาก็นั่งรถไปแล้วก็ ขับไปตอนนั้นเขาก็ ใจเขามุ่งไปว่าเขาจะต้องไปจ่ายค่าโช้คอะไรพวกนี้ นะไปจ่ายค่าโช้คเพราะว่า เอาไปซ่อมต่างอะไรมาแล้วเนี่ยมันจะต้องไป ชำระเขา แต่ในขณะที่ไปเนี่ยตอนแรกก็ชวนไผ่ไปนะ ชวนไผ่ไผ่เขาบอกว่า ไม่ไป ยังนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะทำไมมันมีอะไรที่ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คำมันเหมือนกับปฏิเสธออกไปว่าผมไม่ไป เดี๋ยว แต่ก็มีคนหนึ่งพี่ก็บอกถ้าไผ่ไม่ไปเดี๋ยว ผมรับเองผมรับเอง ผมจะไปเอง แล้วก็ไปจริงๆนะไปแต่ตอนนั้นไปดู อะไรก็ยังดีแข็งแรง ร่างกายก็โอ้โห ก็เป็นน้องๆไผ่นั่นแหละ แล้วเอกเจ้าจูนตัวเป็นระดับน้องๆเลยก็อยู่กันมาแล้วก็ น่า ก็เหมือนกับเป็นทีม เป็นทีมงานที่เขาเข้ามา มันมีองค์ประกอบที่ ใครมาก่อน เนี่ยเข้ามา <laughs> เป็น ถ้าเป็นนักบวชก็คือบอกมาเป็นพี่นะเนี่ย มาเป็นพี่นะแต่ว่า ไม่พูดอะไรอีกแล้วว่า ความเป็นพี่เนี่ยมันจะต้องให้เป็นพี่จริงๆต้องให้เป็นพี่ <coughs> ต้องให้เป็นพี่อย่างที่ พุทธเจ้าท่านอนุญาตไว้ ถ้าใครที่เข้ามาก่อนแล้วเนี่ย คือยกให้เลย แม้จะอายุน้อยกว่าแต่ไม่รู้ อาตมาว่าอายุก็พอๆกันเนาะ เอกจะมากกว่านิดนึงก็5 ปี เนี่ยแต่เขามาทีหลังเขาก็ต้อง ให้ความ เคารพว่า พี่ก็แล้วกันแต่จริงๆก็เป็นเพื่อน ในความเป็นพี่ก็จะมีเพื่อน เขาก็จะเป็นเพื่อนกันคอยช่วยเหลือกัน ซึ่งในความเป็นเพื่อนนี่แหละมันก็จะเป็นอะไรที่ถ้าเป็นเพื่อนที่ พร้อมที่จะ ดูแลกันเนี่ย ทั้งสองทั้งสามคนเลยทั้งสาม เขาก็พร้อมแล้วก็ในส่วนนี้ก็ได้พิสูจน์เหมือนกันว่า ช่วงที่เราจะเห็นความเป็นเพื่อน ได้อย่างดียิ่งก็คือ ช่วงที่ต้องเพื่อนไปช่วยเพื่อน เพื่อนต้องไปดูแลเพื่อน เพื่อนที่จะต้องไปเข้าไป ดูแลรักษาตอนนั้นก็เห็นใจเลยว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนช่วยได้ช่วยเพื่อนได้ประมาณนี้ มันก็ได้ประมาณนี้แหละแล้วเพื่อนก็รู้เขารู้เข้าใจว่า ทำไมไม่เอาออกจากโรงพยาบาลสักทีนึงเอาออกจากโรงพยาบาลสักทีนึง ในจูนก็เคี้ยวข้าวไม่ได้จะ ทำไมไม่ให้เคี้ยวข้าวได้สักที ก็ไม่ได้โทษเพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนเอาฉันออกไปนอกโรงพยาบาลได้ไหม นะเพียงแต่ส่งสัญญาณว่าอ้าวเดี๋ยว ส่งทางไลน์ก็แล้วกัน กลับบ้านทางไลน์ก็แล้วกัน แล้วมีไหมเนี่ยใครอยู่ใน โรงพยาบาลแล้วกลับบ้านทางไลน์ นะเป็นลายเลยลายเสือลายสิงห์ลาย หรือลายหมา มีไหมมีใครออกมาทางลาย ลายเสือสิงกระทิงแรดหรือลาย หมาลาย ตัวเงินตัวทองอะไรพวกนี้ มันเป็นลายออกมาเลยเห็นเป็นริ้วเป็นรอยเป็นลาย เป็นเลื้อยออกมา เลื้อย ดุกดิกออกมาเนี่ย แต่ตอนนั้นก็คือเห็นว่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับคนที่ป่วยจริงๆแล้ว นะนอนเห็นถึงความรู้สึกว่า นึกไม่ถึงว่าเอ๊ะแล้วหมอจะดูแลไหวไหมอะไรเงี้ยทำไมหมอที่ทำหน้าที่ได้ดี หมอเขาก็ช่วยนะ ช่วย ก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้แผลมันหายก่อนแล้วเดี๋ยวดูอีกทีนึงจะ กระดูกตรงนี้มันจะเอาอะไรมาใส่ได้ จะเอา <laughs> กัลวาไนซ์หรือว่าเอาที่มันเป็นสแตนเลสเข้ามา หรือว่ามันเป็นอะไรที่เราจะเอามาทดแทนได้ที่มันแตกสลายไปแล้วเนี่ยโอ้โห เห็นถึงความรู้สึกว่า เป็นอะไรที่ มันไม่มีอะไรแทน ได้เท่ากับของจริงเลยเนาะ ไม่มีอะไรที่มาแทนได้ของจริงแต่ว่าทุกวันนี้อาตมาว่า มันก็เริ่มมี แนวโน้มที่จะ พัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆแม้แต่ฟัน เมื่อก่อนก็จะใส่ฟันปลอมก็ว่าเวลาจะเคี้ยวอะไรก็ต้อง เคี้ยวก็ต้องเอาฟันปลอมมาใส่ดีไม่ดีก็ติดกาว นะแต่ทุกวันนี้บอกว่า ฟันปลอมอย่างนั้นนะ มันลำบากเวลาเคี้ยวเคี้ยวไปแล้วมันก็เดี๋ยวก็ได้หลุดมามั่ง เคี้ยวเคี้ยวไปมันก็กระแทกบ้าง <laughs> กระแทกเหงือก ใครเคย แต่อาตมาว่าโอ้ในวัยขนาดนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยมันต้องอาศัยแล้วนะ มีหลวงปู่หลวงตาตอนนั้นก็ยังรู้สึกเลยว่า เวลา ไปบ้วนปากแปรงฟันแล้ว จะแปรงไงเขาบอกว่าแปรงโดยไม่ต้องอ้าปากก็ได้ <laughs> แปรงฟันไปโดยไม่ต้องอ้าปากแล้วเขา หุบปากหรือเปล่าหรือบอกว่าเขาแปรงโดยไม่ต้อง เอาแปรงเข้าไปในปากก็ได้ เขาเอาฟันปลอมออกมาแล้วก็แปรง แล้วก็รู้เลยว่ามีอะไรยังติดอยู่ไหม แต่อย่างนี้ก็ มันก็ยังไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันง่ายดีมันสะดวกดีแปรงอย่างนี้มัน สบายดี ไม่ใช่เลยเนาะ นั้นในช่วงนี้ก็ดูเหมือนกับความรู้สึกว่าเราเห็นเหตุการณ์ปัจจุบันเห็นเหตุการณ์อะไรแล้ว ถ้าเรายอมรับความจริงไปได้เนี่ย ในความจริงมันก็จะ สามารถพิสูจน์ใจของ ทั้งจูนทั้งเอกได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ไผ่เองก็ เจอมา เต็มๆเหมือนกันกับ ใบตัดหญ้าอะไรพวกนี้ ก็เจอมา โอ้โหเจอเข้าไปแล้วเป็นไง ตอนนั้นเอาธรรมะข้อไหนไปใช้ เอาธรรมะหมวดไหนไปใช้ ไผ่ก็บอกว่า เอาธรรมะเอาทำใจ ได้ยาทำใจได้ยาทำใจไป ให้เขาเอายาทำใจกินไปทำใจทำใจ เดินก็ไม่ได้จะลุกก็ไม่ได้แล้วมีไม้กระเท้า ไม้กระเท้าก็ ใช้ไปแล้วดีไม่ดีบอกว่า <coughs> บางวัน <coughs> เดินเนี่ยถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ใช้ไม้เท้าไป แต่ถ้ามันไหวก็ มีบางช่วงที่เขา รู้สึกว่าใจ บอกว่า ไปได้นะไหวนะเดี๋ยวฉันได้เอง ขาเดียวก็ไปอะไรเงี้ย หรือดีไม่ดีบอกว่า จะไปร่วมงาน Big Cleaning เอ๊ะไปด้วยใช่ไหม ไปด้วยเนาะBig Cleaning หา Big Cleaning ตามไปด้วย ตอนนั้นไปเจ้าเอก เอกก็ไปด้วยแล้วก็แต่จูนไม่ได้ไปมั้ง ไปด้วยใช่ไหม จูนเขาก็ไปตอนนั้นอะ ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ มันสามารถที่จะ ช่วยคุ้มครองได้ไหมถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอย่างที่อาตมาบอกว่า ไปแล้วเราก็เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้แล้วก็แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ ยังไม่ แค่บอกตัวเองหรือว่าจะ <laughs> ให้คนนั้นนะทำอะไร มันจะสามารถช่วยอะไรอะช่วยคุ้มครองอะไรได้ไหม แต่งานเนี้ยที่เห็นถึงความรู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนหลายเข้าใจว่าต้องรอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย แต่ก่อนที่จะช่วยเนี่ย คือ ถ้าทั้งสามคนเนี่ย เขาเข้าใจเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่ แค่เป็นรูปเหมือนเท่านั้นเองไม่ได้เป็นรูปรอรูปปั้นอะไรพวกนี้ เป็นรูปแบบอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเข้าใจจริงๆนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คือ เนี่ยด้วยการพิสูจน์ด้วยการ เอาไปเลยแล้วก็พาตัวเอง ไปดูไปเห็นถึงทำอะไรแล้ว ถ้ามันไม่เกินแรงตัวเองอะ ไปด้วยเลยนะ เอกกับทั้งเจ้า ของราเชนเนาะ เรายงราเชนแล้วก็มีทองสุกบ้างแล้วก็มีกวางด้วยกวางกะลิน เขาก็จะไปเนี่ยเขาก็จะมาได้เป็นช่วงๆแต่ว่านะทางเอกแล้วก็มี อาเชน แต่ไผ่ตอนนั้นยัง ขายังกระเพกอยู่เลย <laughs> นะยังไม่พร้อมไงแต่พอไปแล้วโอ้โหนะใจคือใจลงไปแล้วนะใจเข้าไปอยากจะไปช่วย แล้วถามว่ามีอะไรไหมที่ทำให้ สิ่งเหล่านี้มันช่วยรักษา ช่วยคุ้มครองให้ แม้จะบอกว่าทำไมไม่รักษาไม่คุ้มครองให้แต่ สิ่งที่มันประสบหรือว่ามันปรากฏมามันประสบ เจออะไรพวกนี้ ถามว่ามันมีเหตุปัจจัยอะไรไหม เข้าใจอยู่แล้วนางเอกอาจูนเนี่ย ไม่ได้ไปโทษเลยว่าทำไมคุณพระไม่คุ้มครองทำไมไม่ ศีลไม่รักษา ยังรู้สึกเลยว่าการที่ได้เจ็บป่วยเนี่ยเขาได้ไปฝึก ได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของเวทนา อ่านเวทนาในสุขในทุกข์อะไรพวกเนี้ย อาตมาได้จูนกับไผ่เนี่ยไอ้เอกเนี่ยเอกที่เขาได้เห็นเวทนาที่สุขทุกข์ได้ ถ้าเขาเห็นได้นะ ถ้าเขาเห็นได้แต่ว่าอาตมาก็ว่า น่าจะเป็นอะไรที่เขาเห็นได้ไม่น้อยเหมือนกัน ว่าจากเหตุการณ์จริงแล้วคุณหมอเขาบอกว่า 50-50 โดยเฉพาะเอกคือตอนนั้น มันไม่มีอะไรที่จะ ไอ้นั่นได้เลยอ่ะ จะลุกไปปัสสาวะก็บอกว่า เอา มือออกไปหน่อยเอาอะไรมาหน่อยจะฉี่แล้วจะปวดฉี่ โอ้โห คนที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะพอเห็นแล้วมันบอกว่า โอ้โหฉันทรมานกว่าเนี่ย <laughs> ฉันทรมานกว่าคนที่เจ็บปวดไม่ใช่ทรมานกว่าหรอกฉันก็ทรมานไปด้วยไง ความรู้สึกเห็นถึงคนที่โอ้โหเขาลุกไม่ได้มือก็เป็นบาดพุงบาดแผลแล้วก็ ขาเขอก็โอ้โหเป็นบาดพุงบาดแผล นั่นแหละแล้วก็สมองด้วย อ๋อมันมีผลถึงสมองด้วยว่า ถ้าสมองมันมีอะไรเข้าไปกระทบกระเทือนแล้ว ร่างกายมันจะแปรปรวนมากเลย ปั่นป่วน คือด้วยจิตเนี่ยสมองกับจิตเนี่ยตอนนั้นมันทะเลาะกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ทะเลาะขัดแย้งกันว่าเฮ้ย ไอ้จิตก็บอกว่าทำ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  แต่ร่างกายสังขารสมองก็สั่ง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  สมองสั่งแล้วมือก็ไม่ขยับไอ้แขนก็ถูกมัดถูกอะไร จิตกับสมองมันก็เลยโอ้โห มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ ทำเองทำเองทำ จิตสั่งให้สมองให้สมองไอ้สมองสั่งแขนสั่งแขนไอ้แขนก็ไม่ทำไอ้แขนขาก็ มันขยับไม่ได้อะไรเงี้ย โอ้โหก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหต้องขอบคุณนะเนี่ย เข้าใจไหมเนี่ย ถ้าเรายังไม่ถึงขนาดนั้นเรายังไม่เป็นคนพิการ แขนขาอ่อนแรงอะไรเงี้ย แล้วสมองก็บอกว่า ใจก็บอกว่าเฮ้ยสมองช่วยหน่อยช่วยหน่อยสั่ง แต่พอสั่งไปสั่งมันไม่ทำงานมันเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไร คนพิการ ร่างกายมันพิการมันหมดสภาพแล้ว มันทำหน้าที่ต่อไปไม่ได้แล้วหมดสภาพแล้วยังอยู่ไหม เอาก็ยังอยู่ก็มียังมี ทั้งเทียนก่อนก็เป็นโอ้โหคนนั่นเลยนะ คนปฏิบัติธรรมมาไม่น้อยเหมือนกันนะแต่ว่าพอไปเจอเหตุการณ์เส้นเลือดในสมองมันอุดตันหรือว่าสมองเส้นเลือดในสมอง แตกอะไรพวกนี้ ไปเลยแขน ข้างเดียวพูดก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ยังรู้สึกเลยว่า แล้วเป็นยังไงตอนนี้มันได้พิสูจน์อะไรถ้าเราไม่ได้ฝึกมาก่อนนะ ถ้าไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้อะไรมาก่อนเนี่ย ถ้าไปเจอประสบการณ์อย่างนั้น ขณะที่เราใจของเรายังมี มากไปด้วย โลภะโทสะโมหะ โอ้โหใจมันจะ ทุกข์ทรมานแสนสาหัสเลยเนาะ แสนสาหัสจริงๆนั้นในช่วงที่เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วกลับมาคืนมาได้สภาพร่างกายอาตมาก็ยังไม่ได้คุยกับจูนว่าตอนนี้เคี้ยวข้าวได้ยัง เริ่มเคี้ยวข้าวได้ยัง ยังเลยตามด้วย ตามมันขัดนะมันขัดเพราะว่าต้องไป เหมือนกับต้องไปสร้างไอ้นั่นใหม่เลย ต้องไปสร้าง ฐานไอ้แท่น นั่นเลย ถ้าเป็นอะไรที่เขาสร้างแบบเป็นหุ่นยนต์อะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็เอาองค์ประกอบของเขาเนี่ยทำให้มัน เปลี่ยนแปลง ไปโดยไม่ต้องมีอะไรเลยแต่ว่าตัวเนี้ยมันมีอะไรที่บอกว่ามันมีของ ที่จำเป็นจะต้องอยู่เนี่ยแล้วจะเอาสิ่งที่ใหม่ๆแล้วให้มันไปกลมกลืนกันได้เนี่ย โอ้โหไม่ง่ายเลย สิ่งที่ของเดิมเนี่ยที่มันเคยใช้มาแล้วแล้วเอาจะเอาสิ่งใหม่ๆที่จะให้เข้าไปแบบกลมกลืนเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกันเลย ไม่ง่ายเหมือนกันทั้งที่ความ เชี่ยวชาญเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เขา ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน ยิ่งใหญ่เพราะเขาทำแล้วถ้าทำเป็นหุ่นยนต์เนี่ยทำไม่เหมือนกับ คนได้เลยนะยิ้มออกมาก็เหมือนเลย ทำท่าขยิบตา หรือว่า อ้าปากอะไรเงี้ย เวลาจะเคี้ยวอาหารทำแล้ว มันเหมือนกับ อริยบทมันใกล้เคียงกันมากเลยแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าเอ๊ะเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นหุ่นยนต์ งั้นในช่วงนี้ก็เห็นตรงความรู้สึกว่า แม้จะดูรูปร่างอะไรที่มันเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์แล้วก็ทำให้มันเหมือนกันเนียนกันเลยแต่ในหุ่นความเป็นหุ่นยนต์นั้นนะ ทำกี่ตัวกี่ร้อยตัวกี่พันตัวแต่ถ้ามันไม่มีเรื่องของจิตวิญญาณอ่านรู้เรื่องของเวทนา สุขทุกข์อะไรเลยเนี่ย ทำมาเท่าไหร่เท่าไหร่หรือว่าจะทำให้ สิ่งเหล่านั้นเกิดมามากเท่าไหร่ แต่เราจะเห็นถึงความรู้สึกว่า โอ้เราได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นด้วยนะเข้ามาเป็นไม้เป็นมือทำหน้าที่ต้อนรับแขกแต่สิ่งที่มันได้ไปทำไปแล้วมันเห็นถึงอะไร มันได้อะไร ได้อะไรจากการที่เราผลิตหุ่นยนต์ขึ้นมา หรือเราถ้าเรามีอะไรที่ เป็นคนจริงๆเป็นเนื้อเป็นตัวจริงๆและเป็นคนจริงๆสามารถสร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาถามว่าอะไรจะง่ายกว่ากันจะยากกว่ากัน ผลิตหุ่นยนต์เนี่ย อาตมาว่าแต่ก่อนก็ว่ายากนะ แต่ถ้าเราเข้าใจว่าถ้าคนด้วยใจที่คิดว่า ถ้ามาผลิตคนแล้วเนี่ยถ้ามันยาก เขาขอไปผลิตหุ่นยนต์ เพื่อที่จะเอามาทำหน้าที่ แต่คนที่รู้เข้าใจจริงๆแล้วเนี่ย สู้ แม้จะสามารถทำผลิตหุ่นยนต์ได้ เท่าไรถ้าดีไม่ดีดีกว่า เหนือกว่าความสามารถของคนก็ได้นะ แต่ถ้าทำอย่างนั้น ถ้าผู้ที่รู้ผู้ที่เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของ ความรู้สึกอะไรที่ เราจะทำอะไรที่จะให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วมันเป็นคุณค่าของชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเอาให้ มนุษย์นี่แหละ สร้างมนุษย์เนี่ย สร้างมนุษย์ถามว่าจะยากไหมแน่นอน บางทีบางครั้งคนเนี่ยที่จะให้มาแล้วก็มาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ง่ายแต่พอเข้ามาแล้ว ในความเป็นมนุษย์นี่แหละ ความสามารถ จะเหนือกว่าหุ่นยนต์ได้ ความสามารถนะถ้าเราขยับดีๆเนี่ยอย่างบางคนถ้ามาแล้ว ยังไงนี่ก็ไม่เป็นนี่ก็ไม่เป็นนะแต่ถ้าเราขยับสามารถขยับหรือว่าสามารถที่จะ ถ่ายทอดองค์ความรู้อะไรเข้าไปหรือว่าค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้กันไป เนี่ยเราจะเป็นความรู้สึกว่าที่จะสืบทอดได้ สร้างหุ่นยนต์ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านตัว สู้สร้างหนึ่งคนที่มีจิตวิญญาณ ที่เป็น สัตบุรุษได้หรือว่าเป็นผู้รู้ได้ มันคุ้มค่ามันคุณค่ายิ่งใหญ่จริงๆมันเป็นคุณค่ายิ่งใหญ่ เนี่ยสำหรับผู้ที่รู้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้แม้จะเป็นคน แค่ ดวงเดียวหรือว่าจิตวิญญาณไม่กี่คนเลยเนี่ยในสังคมของชาวอโศกก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ ลักษณะที่จะมาสร้างมา ร่วมด้วยช่วยกัน ในการที่จะรื้อขนสัตว์ รื้อขนสัตว์ สัตว์ เปรตอสุรกายสัตว์นรกหรือว่าเป็น เดรัจฉานอะไรพวกนี้ ให้ออกไปจาก จิตวิญญาณของผู้นั้นให้ได้ เอาออกไปจากจิตวิญญาณของมนุษย์ของคนเนี่ยให้จิตวิญญาณเขาสามารถหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้ นี่คือเป็นลักษณะของ เป็นโพธิสัตว์ที่จะมาช่วยกอบกู้ สัตว์โลก ที่ ทุกวันนี้เห็นถึงความรู้สึกว่าเห็นถึงความรู้สึก ว่ากลียุคนี้มันใกล้เข้ามาแล้ว แล้วเราไม่มีอะไรที่จะเข้ามาเนี่ย มัน จับไปตรงไหนก็จะมีแต่มีดแต่ ปืนหรือว่ามีระเบิด คว้าเข้ามาแล้วก็จะมาทำร้ายกัน แต่ถ้าเราเป็น ในท่ามกลางกลียุคเนี่ยเราจะมีสังคมที่สามารถทำให้กลียุคนั้น เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่ มันจะ อาจจะมีแต่มันไม่รุนแรง ไม่ร้ายแรง เหมือนกับ ถ้าไม่มีศีลธรรมหรือว่าไม่มีคนที่มีคุณธรรมจริงเข้าไปตอนนี้ นั่นแตกไปเลยนะวงแตกไปเลย ดีไม่ดีเข้าไปตรงไหนมันก็ ไปประหัตประหารกันเลย เข้าไปปุ๊บพออีกสิ่งหนึ่ง ที่มันไม่เห็นไม่ตรงกันที่มันต่างกันแล้วเนี่ยมันก็จะพุ่งไปที่จะ น่ะเชือดเฉือนประหัตประหารกันเพราะว่าในใจ ของในโลกในสังคม ไร้แรง ซึ่งคุณธรรมความดี ตอนนี้ถ้าสังคมใดที่ไร้แรง ซึ่งคุณงามความดีหรือว่าความ ยุติธรรมความที่เป็นธรรมแล้วเนี่ย ใน สังคมนั้นแม้จะมีอะไรที่มากมาย โอ้โหสิ่งของอะไรมากมายแต่หารู้ไหมว่าสิ่งนั้น มันร้อนมันแรงมันไร้ซึ่งน้ำใจ นั้นช่วงนี้ ที่ชาวอโศกที่กำลัง ที่จะไปเหมือนกับเป็นหยาด ฝน เป็นหยาดน้ำที่จะลงไป ชโลมจิตวิญญาณของผู้คน ตัวนี้แหละถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้เข้าไปชโลมใจของเราชโลมใจของจิตใจของคนที่เห็นว่า เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยถูกต้องและทำดี สิ่งเหล่านี้มันก็จะเข้าไป ซึมซาบอยู่ในจิตวิญญาณของผู้คนที่เขาเห็นว่า ถ้าคนดีจริงแล้วเนี่ย เขาจะไม่ท้อจะไม่ถอย นะจะไม่ถอดจะถอนจากสิ่งคุณงามความดี ได้อย่างแท้จริง อันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วก็ขอยุติด้วยประเพณีนี้เจริญธรรมทุกๆคน